ก็ อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าวันนี้เนี่ยก็เป็น stage เกือบสุดท้ายของเจเนาะเพราะว่า stage สุดท้ายของเจเนี่ยก็จะเป็นในวันพรุ่งนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดใครว่างนะคะ ก็ไปเจอกันได้เนาะ ก็ เริ่มยังไงดี <laughs> ก็พยายามที่จะพูดให้รู้เรื่องนะคะ ค่ะก็ อย่างที่ทุกคนได้ ทราบเนาะที่เห็นจาก Official ที่ประกาศไปเมื่อวานนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เห็นเนาะก็ จะอยากจะ ประกาศอย่างเป็นทางการนะคะว่า เจเจชายาดาสุกสินะคะ ขอ อนุญาตจบ ประกาศจบการศึกษาค่ะ จากวง Daisy Daisy ค่ะ เนื่องจากปัญหาทางการเดินทางนะคะ แล้วก็ เจคิดว่าจะอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาซ้อมหรือว่าอาจจะเป็น อาจจะทำให้ วงแบบว่า อาจจะส่งผลกระทบต่อทางวงอะค่ะ ก็เจก็เลยตัดสินใจว่าจะ ประกาศจบการศึกษาค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เจก็ต้องขอขอบคุณทางวง Daisy Daisy นะคะ ที่มอบโอกาสดีๆให้กับเจนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆคนนะคะ ที่เอ็นดูในตัวเจ แล้วก็ ขอบคุณ member ทุกๆคนนะคะ ที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดเนาะแล้วก็ คอยแบบว่าสนับสนุนด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เจก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ คอยให้กำลังใจคอย support พวกเราอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งพวกเราไปไหนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เจจะบอกว่าเจไม่ได้หายไปไหนนะคะ เจก็ยังอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็ฝากทุกๆคนติดตามตัวเจเอง แล้วก็ตัวรวมถึงตัว member เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ฝากวงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือก็อยากจะเป็นตัวแทน <laughs> ก็อยากจะเป็นตัวแทน เป็นตัวแทนบอกความรู้สึกของพวกเรากับเจนะ ก็ เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งนานเนอะแบบ ผ่านอะไรมาเยอะแยะเลย อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้ว <laughs> ก็อยากจะบอกว่าเจก็เป็นคนที่น่ารัก แล้วก็สดใสอยู่เสมอ ก็อยากจะบอกว่าพวกเราดีใจนะที่ได้รู้จักเจก็
ว่าดีใจที่ได้รู้จักทุกคน
ก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราก็เห็นความทุ่มเทของ JJ มากๆแบบ
ใช่
เจเจน่ารักสดใสเสมอถึงแม้ว่าจะเหนื่อยจากการเดินทางหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะก็ยังเห็นว่าน้องเขาทุ่มเทอยู่ตลอด
ใช่
ใช่
ก็อยากจะบอกว่าพวกเราก็อยู่ตรงนี้นะ ก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรไม่สบายใจหรือว่าอยากจะปรึกษาพวกเราก็พร้อมที่จะอยู่ตรงนี้ตลอด แล้วก็ทุกคนก็รักเจเจนะ ก็ที่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้ แล้วก็วันที่มาซ้อมอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบเออก็ยังอยากให้เจอยู่ เออ <laughs> ก็ยังไงก็อยากให้เจประสบความสำเร็จนะ หลังจากนี้แล้วก็อะไรดี ประสบความสำเร็จมีความสุขมากๆ แล้วก็รู้ว่าเจชอบทางนี้ แต่เจก็มีภารกิจของเจใช่ไหม อยากให้เจแบบอย่าละทิ้งนะ ก็ขอให้มีงานแสดงงานนั่นนี่จะคอยติดตาม
ขอบคุณค่ะ
สู้ๆ พวกเราอยู่ตรงนี้เสมอจ้า
จ้าก็เราซึ้งกันมาแล้วเนาะเปลี่ยนอารมณ์หน่อยไหม <laughs> สำหรับเพลงต่อไปให้เจเจเลือก
ใช่ก็เป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้นะคะ ที่เราจะนำมามอบให้กับทุกคนนะคะ
ใช่
อยากจะให้ทุกคนนะคะ หัวใจเต้นตึกตักตึกตักไปพร้อมกันนะคะ กับเพลงที่มี center น่ารักน่ารัก
ใช่แล้ว
ชมตัวเอง
ยอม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 ให้วันหนึ่งอ่ะ
อะยอมยอม
โอเคค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า
ตึกตา
ตึกตัก
เสียอาการทุกทีบอกเลยใจคอไม่ดี เธอเดินมาตรงนี้ฉันก็เริ่มรวน เตรียมตัวมาทักกันแต่ลิ้นมันก็เริ่มพันลวนลามอยู่อย่างนั้นแล้วมันก็เป็นอีกวันที่เธอเดินไป จะบอกรักกันช่างยากเหลือเกิน เพราะมัวแต่เดินชนเรียกมันโอ้เธอทำให้ฉันใจมันเต้นตึกตักตึกตักพอเจอฉันก็เลิกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักหัวใจเต้นรัว มัวแต่กลัวยึกยึกยักยักคงสักวันต้องได้อกหัก วันพรุ่งนี้จะไปบอกรักทั้งที่ใจนั้นเต้นแรง วูบวาบในหัวใจนี่ฉันต้องทำเช่นไร ใจมันบางรู้ไหมเมื่อเธอเดินมา จะบอกตอนไหนดีหน้าแดงเข้าไปทุกที ลังเลอยู่อย่างนี้แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็พลาดกันไป จะบอกรักกันช่างยากเหลือเกิน เพราะมัวแต่เดินชนนี่นั่นโอ้เธอทำให้ฉันใจมันเต้นตึกตักตึกตักพอเจอเธอฉันก็เลิกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักหัวใจเต้นรัวมัวแต่กลัวยึกยึกยักยักคงสักวันต้องได้อกหักวันพรุ่งนี้จะไปบอกรักทั้งที่ใจนั้นเต้นแรง ใจมันเต้นตึกตักตึกตักพอเจอเธอฉันก็เลิกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักหัวใจเต้นรัวมัวแต่กลัวยึกยึกยักยักคงสักวันต้องได้อกหักวันพรุ่งนี้จะไปบอกรักทั้งที่ใจนั้นเต้นแรงตึกตักตึกตักพอเจอเธอฉันก็เลิกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักหัวใจเต้นรัวมัวแต่กลัวยึกยึกยักยักคงสักวันต้องได้อกหักวันพรุ่งนี้จะไปบอกรักทั้งที่ใจนั้นเต้นแรงตึกตักตึกตักพอเจอเธอฉันก็เลิกลักเจอรอยยิ้มน่ารักน่ารักหัวใจเต้นรัวมัวแต่กลัวยึกยึกยักยักคงสักวันต้องได้อกหักวันพรุ่งนี้จะไปบอกรักทั้งที่ใจนั้นเต้นแรง